เวลานะฮะในกุนะครับมีความชื้นก็จะเกิดราขึ้นนะครับ ตรงผิวดินนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรานะครับใน พระเปิมนะครับเป็นพระเปิมนะฮะกรุดอนแก้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรากันนะครับ พระกรุเนื้อดินเนี่ยนะครับ ถ้าเรานะฮะดูราเป็นเนี่ยโอกาสที่จะได้พระแท้เนี่ยครับมีค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่นะครับราลักษณะของราเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แตกออกนะครับ แล้วก็ลอยอยู่บนดินเห็นไหมครับนี่รานะครับ มีคราบกุนะครับทับราไปอีกทีนึง อันนี้เป็นธรรมชาติ อ่าที่อยู่ในพระเนื้อดินที่ดีๆนะครับที่ดีมากๆเห็นไหมครับ รานะครับมีรานะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระเปิมนะครับกรุดอนแก้วนะหลังอุ้มๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นกรุดอนแก้วนี่นะฮะอย่าแถมให้นะครับ พระกรุดอนแก้วพระเปิมเนี่ยครับเวลาเราจับตรงจริงเนี่ยนี่นี่นี่ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับขีดสองเส้นเนี่ย ชัดๆคมๆนะนี่พระแท้นะฮะ อันนี้แถมให้นะครับสำหรับที่ติดตามผมนะครับสำหรับการ ดูพระเปิมนะครับ